สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ตอนนี้เราอยู่ในเกม Zenless Zone Zero หรือว่า ZZZ นั่นเอง โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วกันว่า checklist สิ่งที่ควรทำประจำวัน ประจำสัปดาห์ แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยมีอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ เราไม่ควรพลาดนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ สิ่งที่ต้องทำประจำวันอย่างแรกคือที่ร้านของเราครับผม ให้มาคุยกับหมายเลข18นะครับ ไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลงแต่อย่างใด แต่ว่านี่ครับ ให้เรามาดูแลร้านนะครับ โดยการดูแลร้านเนี่ยคือเราต้องเลือกโปรโมเตอร์ที่อยากได้ ก็รู้สึกว่าผมใช้แอนดี้มาประจำเนี่ยเขาจะให้ที่ up skill สายฟ้า วันนี้ผมมาลองโคเรด้าบ้างนะเผื่อจะให้ที่ up skill ไฟครับ ก็เลือกไปครับโปรโมเตอร์ แล้วก็ดูว่าเขาอยากได้หนังอะไรบ้างนะ เป็นแอคชั่นสยองขวัญแล้วก็สืบสวนนะ กดเข้าไปแล้วดูที่ซ้ายล่างยังได้ครับ ทางขวาบนมีฟิลเตอร์อยู่ เราก็เลือกไปเลยแอคชั่นอยู่ตรงนี้ อ่ะเราก็เลือกมา จะมีเลเวลอยู่ครับถ้าให้เลือกเลเวลเยอะที่สุดไปเลยนะ อย่างตอนนี้เป็นเลเวล3ก็กดมา ต่อมาก็ที่สยองขวัญนะครับผม นี่กดมาครับสุดท้ายเป็นสืบสวนนะ อยู่ตรงไหน เอ่ย อยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็กดมาครับ เสร็จแล้วก็กลับไป แล้วก็เริ่มเปิดทำการได้ครับร้านของเรา ไป เรียบร้อย ทีนี้ก็รอวันพรุ่งนี้ก็มารับของได้เหมือนเมื่อกี้ที่เป็นหน้า NB นะฮะ พอเราดูแลร้านเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ออกมานอกร้านได้เลย สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือมาคุยกับร้านหนังสือพิมพ์ครับ น้องหมาตรงนี้นะ มาคุยเพื่อขูดบัตรครับผมลุ้นดวงว่าเราจะได้เงินหรือเราจะได้เพชรนั่นเอง ผมเคยได้เยอะสุดก็ 40 เพชรนะ น้อยสุด 20 เพชร เคยได้อย่างละครั้งนะครับ วันนี้เราได้อะไรเอ่ย ได้เป็นเงิน 8,888 เดนนี้ก็ถือว่ายังดีกว่าได้น้อยกว่านี้ แต่อยากได้เพชรมากกว่า มา อย่างต่อไปที่เราควรทำนะครับ มาที่ร้านกาแฟเลยครับ แล้วก็
ごきげんよう。
กินกาแฟนะ
疲れを癒すビーズスペシャルはいかが？
โดยกาแฟแต่ละอันเนี่ยก็แต่รสชาติเนี่ยก็จะมี buff ให้ด้วยนะ drop ของที่ up skill up ตัว up อาวุธได้เพิ่ม1รอบ ก็ให้เราดูว่าเราอยากจะได้อะไรก็กินไปเลย แล้วก็จะได้ 60 แบตเตอรี่ด้วย ตรงนี้สำคัญมากๆ อย่าลืมมากินกาแฟกันทุกวันนะ อย่างวันนี้ผมจะฟาร์มอะไรดี อันนี้แล้วกัน up skill ธาตุไฟเนาะ ก็รับออเดอร์ไปครับ
うん。
พี่บาร์เทนเดอร์ก็จะชงกาแฟนะ ใครไม่พอใจก็ข้ามได้เลยครับ เรียบร้อยได้แบตเตอรี่มา 60 พร้อมกับ buff มา1รอบครับ จะเห็นได้ว่าได้ชิปกลยุทธ์ลุกไหม้มา drop เพิ่ม 100% 1 ใบ ก็คือได้แค่รอบเดียวนะตรงนี้
たまには一息ついて
หรือใครงงว่าทำไม drop เพิ่มแต่มันน้อยจังนะครับ
力を蓄えることも大切です。
ต่อมา ก็แน่นอนว่าเราได้แบตเตอรี่กับ buff มาแล้ว ก็ให้ใช้แบตเตอรี่ได้เลย อย่างเมื่อกี้ผมไปรับ buff ที่เป็น up skill ธาตุไฟใช่ไหม เราก็จะไปฟาร์ม up skill ธาตุไฟกัน ฟาร์มตรงไหนเนี่ย นี่ไปครับ skill agent ครับ ก็มาใช้แบตเตอรี่นะ อย่างนี้ครับ เราเลือกได้นะว่าจะฟาร์มใช้ กี่ Energy กี่แบตเตอรี่ดี 1 ตัวเนี่ยคือ 20 นะครับ โดยการลดจำนวน monster เนี่ยก็ ไม่ได้มีผลอะไร เราจะลง 5 ตัวก็ใช้เพิ่ม 5 เท่า แต่ของก็ได้ 5 เท่าเหมือนกัน เราจะฟาร์มรอบเดียวใช้ 20 ก็ได้ของแค่เท่าเดียวเหมือนกันนะ แล้วก็จะสมมติว่าผมอยากฟาร์มรอบเดียวก็บันทึกแผนไป ก็ไปลุยกันเลย นะจบแล้วก็จะได้รับไอเทมอัพ skill มาอย่างที่เราเลือกไปนะครับ ทีอัพตรงนี้ก็คือเราที่เราเลือก buff กินกาแฟนั่นเอง 1 รอบจะได้ 25 buff กาแฟ 1 เท่าก็ได้ 25 มาเพิ่ม ถ้าเราเป็นใช้ 40 เนี่ยเราก็ได้อีก 25 นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกจำนวน monster ก็ไม่มีผลอะไร จะใช้จี้ตามจำนวน monster ที่เลือกนั่นเอง มา เอาใช้จี้กันสมมุติใช้หมดแล้ว ให้เรามาดูที่ F2 ตรงนี้ครับ จะมีรายวันอยู่ว่าเราทำรายวันเสร็จหมดหรือยัง ถึง 400 คือกดรับรางวัลได้เลย ไป นี่ครับก็จะได้รับรางวัลประจำวันมานะครับ ก็ส่วนสุดท้ายที่ต้องดูประจำวันก็คือตรงนี้ครับ F3 หรือก็คือ New Eridu City Fund ก็คือ Battle Pass นั่นเอง ถ้าเราดูว่าเราทำ quest Battle Pass เสร็จหมดหรือยังครับ ตรงนี้ผมเสร็จไป3 quest กดรับทั้งหมดมา ตรงนี้ยังไม่เสร็จให้ใช้แบตเตอรี่เพิ่มก็ไปทำมานะครับ แล้วก็มากดรับด้วย การได้เลเวล Battle Pass ก็จำเป็นนะ เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเราได้แค่หมื่นเท่านั้นครับ สัปดาห์ไหนพลาดไปไม่ถึงหมื่นก็เสียดายแย่เลยครับอ๋ออันนี้ผมลืมไปสิ่งที่ต้องทำทุกวันอีกอันหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนกดตัว Q ขึ้นมาครับ แล้วก็อันนี้ครับ ทางด้านซ้ายสุด เราสามารถเชิญเหล่า agent เนี่ยมาเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้วันละ 3 คนนะครับ ดูได้ที่ตรงนี้เลย3/3 ก็คือผมยังไม่เชิญใครสักคน ตรงนี้ reset ประจำวัน การที่เราเชิญมาทำความสัมพันธ์เนี่ยเราได้ไอเทมด้วยนะ ตรงนี้สำคัญมาก อย่าลืมนะครับ ทุกวันวันละ 3 คน ก็อย่างเช่นผมจะกระชับความสัมพันธ์กับนิโคครับ จะตันแล้ว เราอยู่ระดับเกือบตันแล้ว ก็ส่งไป
ก็จะเป็นแชทคุยกับนิโคนั่นเอง ก็ตามน้ำนิโคไปครับ ใครอยากอ่านก็อ่านได้นะ ก็เฮฮาดีบางคน แต่เราสายสคริปต์ อ่ะแล้วก็กดไป นี่เราก็ชวนนิโคมาที่ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟที่ถนนหมายเลข6เราต้องใจตรงกันนะ กดเข้าไป แล้วเราก็นัดเวลาได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ตอนบ่าย ผมจะทำให้เสร็จตอนนี้ก็กดเพิ่มกำหนดการไป ก็ดู quest อยู่ตรงนี้นะฮะ map ก็จะ refresh ทีนึงแล้วก็ไปทำ quest ได้ นิโครอเราอยู่ตรงนั้นครับ ก็ไปคุยนะ แล้วช่วงเนี้ยใครอ่านได้ก็แนะนำให้อ่านนะ บางทีแบบมีเพิ่มมาเพิ่มมากด้วยนี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันต่างกันไหม อ่ะแล้วก็กดเลือกไป เราก็ไม่ได้อ่านซะด้วยเมื่อกี้ อ่ะ โอ้ยาวอย่างวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ
ส่วนสีเหลืองเนี่ย มันไม่สำคัญนะผมว่า เพราะว่า
こいつでぶん殴何か用？
เหมือนสีเหลืองตรงเนี้ยจะเพิ่ม
あたしは高くつくわよ。
จะเป็นตรงแบบตามระดับความสัมพันธ์เฉยๆ ตอนนี้นี่โคผมอยู่ระดับ3เนี่ยเลยเป็นสีเหลือง ถ้าสมมติเป็นโคเรด้าตอนเนี้ยก็จะเป็นสีเขียวนะเมื่อกี้ ไม่ได้เกี่ยวกับค่าว่าเพิ่มเยอะเพิ่มน้อยนะที่ผมเข้าใจ
ジャトヤにかかれば
ก็จะประมาณนี้นะ
万事解決。
ในการนัด agent มาคุยประจำวันครับวันละ3รอบ อย่าลืมนะ ทุกวันนะครับ ได้เพชรด้วยนะ ต่อมาก็คือสิ่งที่ต้องทำใน1สัปดาห์นะครับ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้ครับ อย่างแรกเลยคือ quest รายสัปดาห์ เราสามารถเลือก quest รายสัปดาห์ด้วยตนเองได้เลยนะ วางแผนการเดินทางตรงนี้ครับ ใครอยากทำอะไรก็เลือกได้เลย งั้นผมเลือกที่จะไป ถ่ายรูปน้องแมวที่ร้านบะหมี่ แล้วก็แวะกินบะหมี่แล้วกันอ่ะ ผมเลือกแล้วก็ว้าไปที่ร้านบะหมี่ครับ ถนนซิกสตรีทร้านบะหมี่ว้าไปเลย quest สัปดาห์ก็ทำง่ายๆชิวๆนะ เดินมาตรงนี้คุยกับพ่อค้าร้านบะหมี่ กิน1ชามครับพี่เอาอะไรดีเอาอันนี้แล้วกัน ผมเมนท่าน้ำแข็งก็กินไป ใครเบื่อข้ามได้ครับ โอเค quest สัปดาห์อย่างแรกเราเสร็จแล้วอันหนึ่ง เฮ้ยบิลลี่แวะมา อันนี้นอกเหนือสคริปต์ครับ เป็นความสัมพันธ์นะ ตรงนี้ครับ quest ต่อมาคือถ่ายรูปน้องแมวก็กดไป ที่ถ่ายรูปน้องแมว หมุนหมุนติ้วๆนี่ครับ แชะเข้าไป เรียบร้อย เท่านี้ quest สัปดาห์เราก็เสร็จแล้ว ทั้งสัปดาห์ก็มีแค่นี้แหละครับ quest สัปดาห์ ง่ายๆมากๆ จะเลือก quest อะไรก็มีค่าเท่ากันนะของรางวัลได้เหมือนกันครับ หลังจากที่เราเสร็จ quest ประจำสัปดาห์แล้วเนี่ยต่อมาก็คือเจ้านี่เลยครับ มาที่การท้าทายแล้วก็ไล่ล่าสิ่งเลวร้ายนะ ผมขอเรียกว่าบอสประจำสัปดาห์แล้วกัน เพราะว่า จำนวนครั้งในการรับรางวัลก็คือ 3/3 คือสัปดาห์หนึ่งลงได้แค่3รอบนะครับ แล้วก็จะมี quest ประจำสัปดาห์ด้วยอ่ะเราไปดูที่นี่กัน เป็นบอสประจำสัปดาห์ลงได้แบบฟรีๆนะ ไม่เสียแบตเตอรี่ด้วยครับ อย่างเงี้ยเห็นปะลงได้3รอบนะ ไม่เสียแบตเตอรี่ ได้ของฟรีๆเลย ได้ XP 400 ด้วยครับ ตรงนี้ ใครเล่น agent ตัวไหนใช้ item อะไรก็มาดูกันได้นะครับ แล้วทางซ้ายล่าง ก็จะมี quest ประจำสัปดาห์ด้วย แนะนำว่าทำให้เสร็จเลยก็ดีนะ ให้มาเช็คกันด้วยนะ 9 quest ตรงนี้ครับ เพราะประจำสัปดาห์ก็มีประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเราไปโหมด Hollow Zero หรือว่าโหมด roguelite กันดีกว่า นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆกับบอสประจำสัปดาห์เลยนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ Hollow Zero ครับ โดยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ให้กดที่ซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้คือเลเวลใบอนุญาต โดยเราเก็บเลเวลเยอะขึ้นเนี่ยก็จะได้ของเพิ่มขึ้น ซึ่งการเก็บเลเวล มีจำกัดต่อสัปดาห์นะครับ อย่างตอนนี้ของผมจำกัดที่ 6,000 เราจะได้ 6,000 ตรงนี้ยังไง ก็คือให้มาดูที่ด่านนะ แต่ด่านจะมี EXP บอกอยู่ว่าจะได้กี่แต้ม อันนี้1,100อันนี้1,250ด่านนี้ 2,500 ครับ ก็ลงให้ครบ 6,000 นั่นแหละ เพื่ออัพเลเวลใบอนุญาตตรงนี้ ได้ของคุ้มค่ามากๆ ต่อมาที่คำขอนำจับครับ ตรงนี้จะมีการ์ด4ใบนะ โดยใบทางซ้ายสุดเนี่ยจะมี4ขั้น เห็นได้ว่ามี0/4คือผมยังไม่ทำนะเพิ่งมีสัปดาห์ ก็ให้ทำให้ครบ จะได้เพชรบูปองแล้วก็แต้ม symmetric ด้วย ส่วน 3 ใบทางขวาเนี่ยจะมีระดับอยู่คือ S A B นะครับ โดย 3 ใบนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบ quest เนี่ย เราสามารถกด refresh ได้ครับ ตรงนี้นะ โดยจะเป็น refresh คำขอ เราจะเป็นแบบ refresh ประเภท quest เฉยๆนะครับ ไม่ได้ refresh มาทำใหม่นะ แน่นอนว่าถ้าใครเผลอทำ rank B ไปแล้วเนี่ย เราจะ refresh ไม่ได้ ต้องทำ A กับ S ให้เสร็จด้วย ดูรายละเอียดอ่านได้จากตรงนี้เลยนั่นเอง เพราะว่าเขาจะ refresh 3 rank พร้อมกัน ผมลองกดให้ดูหนึ่งที นี่ครับ เราก็จะได้ quest ใหม่มาแทนแล้ว ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ Hollow Zero นะครับ แล้วก็เรามาต่อกันที่กลับไปที่ Six Street ถนนหมายเลข 6 ไปที่ร้านสะดวกซื้อครับ ในถนนหมายเลข 6 มีเจ้าแบงบู 3 ตัวนี้อยู่ ให้มาคุย เขา 3 คนจะทำการขายของที่ ซื้อได้จำกัดต่อสัปดาห์นะ ที่ไม่ใช่ใช้น้องชมพูเนี่ย อันไหนที่ใช้เงินในเกมเนี่ย เราขายอะไรเราซื้อได้เลยนะ เนี่ยเราซื้อไป เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งซื้อได้จำกัดอยู่แล้วครับ ก็ซื้อมาเลย แต่ใครเงินช็อตก็ไม่ต้องซื้อได้ ดูวันที่จำเป็นแล้วค่อยซื้อนะฮะ ได้ข่าวว่าถ้าขึ้น rank ไปอัพ agent 50 ใช้เงินเยอะมาก ก็ใช้เงินระวังด้วย อันนี้ผมก็ซื้อให้ดูแล้วกัน ซื้อทั้งหมดเลย ยังไงซะก็เป็นการประหยัด energy อยู่แล้ว ก็นี่ครับ ขายหมดแล้วนะ รอสัปดาห์หน้าค่อยมาซื้อใหม่ครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายของประจำสัปดาห์ก็คือ quest Battle Pass เหมือนกันครับ มาดูที่ quest สัปดาห์นี้นะ ก็ทำให้หมดนะครับ ทั้งหมดเลย ยังไม่เสร็จอันไหนก็มารับมาทำด้วย แล้วก็ถ้ามันแบบตรงนี้ตัน10,000แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องทำก็ได้ ขี้เกียจก็ไม่ต้องทำครับ อย่างเช่นแบบกวาดล้างประจำอันเนี้ยเป็นความฟาร์มดิสใช่ไหมบางคนยังไม่อยากฟาร์มดิสก็ไม่ต้องทำก็ได้ ถ้ามันครบหมื่นแล้วก็สบายใจได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะใน1สัปดาห์ที่ต้องทำครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือสิ่งที่ต้องทำทุกเดือนนั่นเอง อย่างแรกเลยให้เรามาที่ ร้านค้าตรงนี้ครับ นี่เลยสัญญาณเลือนลางครับผม เราสามารถนำเศษเกลือเนี่ยที่เราได้จากการเปิดกาชาปองเนี่ยมาแลกเป็นของพวกนี้ได้ โดยจะ reset ทุกวันที่1ของเดือนครับ อย่าลืมมาซื้อกันนะ มีทั้งเทปเปิดกาชาตู้ limited ตู้ถาวร แล้วก็ที่อัพ skill agent ด้วย ใครแบบแบตเตอรี่ไม่พอขาดของอัพ skill ก็มาซื้อไว้ได้ ผมคิดว่าน่าจะมีเหลืออยู่แล้วนะ ตรงนี้ เจ้านี่เลย ทุกคนน่าจะเกลือกันจนเหลือแหละผมว่า ต่อมาก็เหมือนกันที่ร้านแบงบัก ถ้าเราเปิดตู้น้องแบงบูเนี่ย เราจะได้เหรียญตรงนี้มานะแบงบัก เราสามารถนำมาซื้อบูปองในราคาที่ลด 50% ได้นะครับ เดือนหนึ่งเขาจะมีขาย 5 อันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็ให้มาซื้อทุกเดือนนะลด 50% ส่วนที่เหลือก็ใครขาดเหลืออะไรก็แล้วแต่สะดวกใจ ส่วนผมเก็บไว้ซื้อเจ้านี่ก่อนนะ เพราะว่าเขาซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อ account นะครับ แล้วก็ไปที่ร้านสุดท้าย เขาจะอยู่กันที่เดียวกับ Hollow Zero ครับ อ่ะเราไปที่ Hollow Zero กันก่อน ให้มาคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้ที่อยู่หน้าเต็นท์นะฮะ พ่อหนุ่มแคสเปอร์เขาจะมี2ร้าน ร้านแรกเนี่ยคือร้านโลจิสติกด่านหน้าครับ ซึ่งจะใช้ C Matrix ในการซื้อของ ซึ่งเจ้า C Matrix ก็ได้จากโหมด Hollow Zero หรือโหมด Roguelite นี่แหละ มีทั้งเทปกาชาตู้ถาวรนะครับ แล้วก็บูปองไว้เปิดเจ้าแบงบูด้วย ก็จะ reset ทุกเดือนครับ ถ้าใครมี C Matrix เหลือๆก็มาซื้อไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะลืมครับ อีกร้านหนึ่งเป็นร้านเสบียงของสมาคม ก็คือจะใช้ผลงานการสำรวจในการซื้อนั่นเอง ก็จะได้จากการที่ตีบอสประจำสัปดาห์ใช่ไหมอันนี้ถ้าใครจำได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Shield Defense Shield Defense เป็นโหมด End Game นะผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน ตรงนี้นะ ตัวในร้านเนี่ยก็จะมีเจ้าบูปองให้แลกและเปิดแบ่งบูกันครับหรือจะเป็นอันนี้อุปกรณ์ปรับจูน เราสามารถปรับจูนขั้นสูงในร้านเนี่ยทำให้กำหนด status หลักได้เลยนะ เราสามารถเลือก option ที่เราต้องการได้ ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึงก็คืออันนี้แผ่น disc ทองเอาไว้ครับแผ่น disc ระดับ S นั่นเอง ก็สำคัญมากๆนะ account เราก็จะเติบโตจากของพวกนี้ได้แน่นอน ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย ใครมีความรู้มาเสริมหรือว่ามาแก้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมHasaWaขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ